ชาเขียวมัทฉะตัวช่วยลดพุงลดไขมันหน้าท้องสำหรับคนไม่มีเวลาดื่มยังไงดี ฟังให้จบนะคะ ว่าต้องดื่มยังไงดี ถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด มีการศึกษาในปี สองพันเก้า ค่ะ ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrition and Metabolism ให้คนกินชาเขียว ห้าร้อยแปดสิบสาม มิลลิกรัมต่อวัน เป็นเวลาติดต่อกัน สิบสอง สัปดาห์ พบว่าสามารถช่วยลดไขมันหน้าท้องได้ หนึ่งจุดสี่ เซน เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ควบคุมนะ และการศึกษาในปี สองพันสิบสาม ค่ะ เป็นกลุ่มผู้หญิงญี่ปุ่น ให้กินชาเขียววันละ สาม แก้วนะคะ ติดต่อกัน สิบสอง สัปดาห์ค่ะ ช่วยลดไขมันหน้าท้องลงได้ ศูนย์จุดแปด เซน การวิเคราะห์ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Critical Review in Food Science and Nutrition พบว่าการดื่มชาเขียวอาจช่วยลดไขมันหน้าท้องได้ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสี่ เซน กลไกก็คือชาเขียวมีคาเทชิน อี จี ซี จี ที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน จริงๆ นอกเหนือจาก อี จี ซี จี นะคะ ในชาเขียวมัทฉะเนี่ยนะคะ มันยังมี โอ้ มีอย่างอื่นอีกที่ดีมากๆเลยนะคะ เช่น คาเฟอีนธรรมชาติ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากนะคะ แล้วก็มี แอล ทีอานีน ด้วยนะ ช่วยทำให้เรามีสมาธิโฟกัสและผ่อนคลาย แล้วถ้าฟังมาถึงตอนนี้เพื่อนๆมองหาชาเขียวมัทฉะที่ดี แมวแนะนำชาเขียวมัทฉะสูตรเฉพาะนะคะ Bios Life E ซึ่งประกอบไปด้วยสารประกอบนอกเหนือจากมัทฉะนะคะ ยังมี แอล-คาร์นิทีน ตัวนี้ก็คือช่วยเรื่องของการเผาผลาญนะคะ แล้วมันยังมีตัวเนี้ยค่ะ ตัวบลูเบอรี่ มี resveratrol ก็คือองุ่นเนาะ มีทับทิมนะคะ โอ้แล้วก็มีแร่ธาตุ วิตามินแร่ธาตุอีกหลายอย่างมากๆเลยนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ แต่ไม่มีน้ำตาล นอกเหนือจากการดื่มชาเขียว การปรับพฤติกรรมเนาะ การทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย ไม่เครียด พักผ่อนให้เพียงพอ ก็มีส่วนสำคัญในการที่ดูแลสุขภาพแล้วก็รูปร่างนะคะ ดื่มชาเขียวมัทฉะสูตรเฉพาะได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด ถ้าสนใจพิมพ์สนใจแล้วทักมาคุยกันได้ หรือกดลิงก์ที่ไบโอด้านบนได้นะคะ